จะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ วันนี้จะมี challenge สุดสนุกระหว่างอาหารสีแดงและก็สีเขียว เพื่อนๆของเราจะได้ลองอาหารสุดหยะแหยง และอาหารที่อร่อยสุดๆ มันต้องสนุกมากแน่นอน
Oh.
ทีนี้ก็ไปดูกันเลย ขอฉันเป็นคนแรกนะ เย้ โอ้โห เจ๋งอะตอนนี้ก็ตานายแล้ว
Hmm.
ได้เลย โอ้โห ฉันทำเหรอ ครัวเป็นสีแดง ตอนนี้เป็นสีเขียวอีกแล้ว
Interesting.
ไม่ ฉันไม่ชอบแบบนี้ ฉันต้องชนะ งั้นเหรอ อยากรู้จังว่าใครจะชนะ บอกเราในคอมเมนต์นะว่าเธอเชียร์ใครอยู่ อะไรกันเนี่ย ห้องครัวมีสีสันสดใสมาก
Uh-oh.
แค่นี้ก็สนุกแล้ว และตอนนี้ challenge ของเรากำลังรออยู่ โอ้โห เราอยู่ใน challenge เจ๋งอะฉันได้โดริโต้แสนอร่อย มีสีแดงเหมือนเสื้อฉันเลย ส่วนฉันได้ มันคืออะไรอะดูแปลกๆวุ้นที่มีแตงกวาอยู่ข้างในเหรอ อย่าแหยงนายอยากกินไหม ไม่เอากินเองสิ มันเป็นของเธอ ไม่ ไม่เอาฉันไม่กิน
Hmm.
อืม ฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะหั่นวุ้นเป็นชิ้นเล็กๆ ใช่ ไม่น่ากินเลยสักนิด
Cool.
และซ่อนไว้ข้างหลัง ลิลลี่ปิดตาดิ และอ้าปากกว้างๆ ฉันจะแบ่งขนมให้เธอ อ๋อ เอาสิ อ้ามพร้อมไหม งั้นก็มัมมัมไปเลย เป็นไง ชอบปะ มันคืออะไรอะอย่าแหยง นี่มันไม่ใช่มันฝรั่งทอดนี่ มันคือวุ้นห่วยๆกับแตงกวาดอง เธอพูดถูกและทำได้ด้วย ใช่ ฉันเก่ง งั้นก็ตอนนี้ตาฉันแล้ว มันฝรั่งทอดดูน่ากินสุดๆ โอ้ ไม่นะ
Oh my god.
เหลือเชื่อเลยมันเผ็ดเป็นบ้า โอ้แย่ที่สุดรสเผ็ดเนอะฉันไม่อยากกินแล้ว กินซะ เธอต้องกิน ก็ได้ ฉันต้องตั้งสติ
Oh my.
สิ่งสำคัญคือต้องกินไปเรื่อยๆ เร็วเข้า เร็วกว่านี้ โอ้ไม่นะ ข้างในของฉันกำลังไหม้แล้วฝันร้ายเธอฉันเลย ฉันกลัว ฉันทนไม่ไหวแล้ว โอ้โห ฉันทะยานมาสูงแค่ไหนเนี่ย บ้าไปแล้วฉันอยู่ในอวกาศฉันมาไกลบ้านมากเออตอนนี้ฉันจะหล่นแล้ว
Oh my god.
หลบไป ในตัวฉันยังมีไฟอยู่ เฮ้ย ในที่สุดก็หมดแล้ว ดูสภาพเธอสิ ใช่แล้วฉันดูตลกจริงๆอะ ดูนั่นสิหมูละลายหมดแล้ว ดีจัง
Oh.
โอ้โหอะไรกันเนี่ย นั่นมันผักเหรอ ฉันไม่ชอบกินผัก ส่วนฉันไม่ผลไม้และฉันชอบผลไม้มากๆ โอ้โห นี่มันคืออะไรอะ เครื่องปั่นเหรองั้นก็เจ๋งเลยหมายความว่าเราต้องทำน้ำปั่นจากผลไม้เหล่านี้ ปั่นให้เข้ากัน ว้าวน่ากินจัง และจากนั้นก็เทใส่แก้วกันเถอะ
Nice.
โอ้ใช่เราไม่ไหวแล้วที่จะลอง และฉันยังมีหลอดด้วย งั้นก็ขอให้ฉันดื่มให้อร่อยนะ โอ้เยี่ยมเลยสุดยอด ออกมาดีกว่าที่ฉันคิดสักนะเนี่ย ตอนนี้คือน้ำแก้วโปรดของฉันเลยล่ะ ตานายแล้ว แต่ฉันคงไม่ได้ดื่มน้ำอร่อยๆแบบนั้นแน่ ให้ตายเถอะมันต้องรสชาติแย่แน่ๆเลย
Okay.
ทำยังไงดี
Okay.
ดูเหมือนว่าต้องทำน้ำจากพวกนี้ ให้ตายมะเขือเทศและหัวหอม โหดร้ายชะมัดเลย พริกหยวกก็มี ฉันคิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้วแค่ต้องลอง
Oh my god.
เทใส่แก้ว แล้วก็เสียบหลอด ฉันมั่นใจว่ามันต้องเหม็นเขียวแน่ๆ เฮ้อขอให้ฉันโชคดีนะ ไม่ อย่าแย่ก็ดื่มไม่ได้ ใช่แล้วแค่กลิ่นก็จะอ้วกน่าสงสารจัง เป่ายิงชุบ ฮะฉันชนะ โอ้โห ของอร่อยมาแล้ว เจ๋งอ่ะน้ำอัดลมฉันชอบ และของนายล่ะ ฉันก็ได้น้ำอัดลมเหมือนกัน
Nice.
โอ้โห ของนายดูน่าอร่อยอะ ฉันอยากได้มาสับกันไหมงั้นก็เอาสิ
Nice.
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้ำในมือเป็นสีเขียวอีกแล้ว ให้ตายไม่เข้าใจเลยอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Interesting.
แล้วถ้าลองแบบนี้ล่ะ เยี่ยมมาก งั้นเอาน้ำสีแดงของฉันไป อะไรกันเนี่ย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ไม่ได้ผลอีกแล้ว น้ำสีแดงยังอยู่ ช่างเถอะทำอะไรไม่ได้แล้วฉันจะดื่มดีกว่า ส่วนฉันจะดื่มน้ำสีเขียว
Okay.
ฉันคิดว่าเราก็ต้องพอใจเหมือนกันมันอร่อยมาก โอ้
Oh.
ฉันก็มีไอเดีย เอาแก้วมาวางตรงกลาง และเทเครื่องดื่มของเราลงไป มันได้ผล ทีนี้ก็เอาหลอดมา อยากรู้จังว่าถ้าเราสลับกันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ฮะ ได้ผล โอ้โห อร่อยจังเลยอะเข้ากันมาก
Cool.
ใช่แล้วเมื่อกี้เจ๋งจริงๆ
Oh.
ครั้งนี้อะไรรอเราอยู่นะ โอ้ดีจังเลย งั้นฉันจะเป็นคนแรก เอาสิ เอาล่ะ
Hmm.
ฉันอยากกินวาฟเฟิลแบบกุลสตรีเอาผ้าเช็ดปากมา
Mm-hmm.
และมีดกับส้อม จากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ โอ้ น่ากินจังเลย โอ้ใช่เข้ากันมาก แล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ เริ่มสิ ได้เลย
Oh.
ฉันมีน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่แสนอร่อย ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ อืม หวานจัง
Hmm. Interesting.
ลิลลี่รู้อะไรมะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาผสมของเราเข้าด้วยกันเถอะ อืม ขอคิดก่อนนะ
Interesting. Okay.
ก็ได้เห็นด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ฉันต้องทำแบบนี้ก่อน หั่นวาฟเฟิลทั้งหมดเป็นชิ้นเล็กๆ และจากนั้นก็เอาน้ำเชื่อมของนายมา เดี๋ยวฉันจะเทใส่เดี๋ยวนี้ โอ้ใช่เลย
Oh.
ฉันคิดว่าดูออกมาน่ากินสุดๆ แทบรอไม่ไหวแล้ว แต่ว่ากุลสตรีก่อน สุดยอดไปเลยแต่ว่า เออขอบคุณนะ ฉันรู้สึกดีมาก ฉันจะกินด้วยส้อม ค่อยๆ กินทีละชิ้น ส่วนฉันจะกินด้วยมือ
What?
หยิบเยอะๆ มาอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ
Oh my god.
ดึงๆ อะไรอะ
Oh.
โอ้โห ของกินอันใหม่ ฉันได้ช็อกโกแลตสีเขียวสุดเจ๋ง ส่วนฉันได้ไอติม ไอติมรสผลไม้ ฉันชอบเลย
Oh.
ให้ฉันเริ่มก่อนนะ เย้ อืม มันทั้งหวาน แล้วก็อร่อย ฟินสุดๆเลย หยุดกินไม่ได้แล้ว
Cool.
ดีใจด้วยนะที่นายชอบนะ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายอะ ฉันหนาวมากอะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้น งั้นก็ดี ทีนี้ตาฉันบ้าง อืม นี่คือช็อกโกแลตสีเขียวที่ยอดเยี่ยม และก็อร่อยด้วย โอ้ ยิ่งกินก็ยิ่งชอบ ฉันจะกินให้หมด อืม แต่ว่าฉันอยากลองทำอะไรเจ๋งๆดูนะ
What?
มีไอเดียแล้ว เอากระทะมา และจากนั้นก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป
Oh.
เอากระทะมาตั้งที่เตา และก็รอให้มันละลาย
Interesting.
เยี่ยมมาก และจากนั้นฉันต้องการแก้วแสนสวย แล้วก็เทช็อกโกแลตลงไป และทีนี้ฉันต้องการไอติมของนายนะ แบ่งให้หน่อยสิ แน่นอน เอาไปสิ ฉันจะได้ลองด้วย เอาล่ะจุ่มไอติมลงไป ในช็อกโกแลตที่ฉันละลายแล้วเมื่อกี้ รอแป๊บหนึ่ง
Oh.
และก็นี่ไง ไอศครีมเคลือบช็อกโกแลต และนี่ผลลัพธ์ของการทดลอง ว้าวเจ๋งอะทำให้ฉันด้วยสินะ แน่นอน
Oh.
Cool.
ฉันคิดว่าดึงออกมาได้แล้ว เจ๋งอะอืม นี่มันอร่อยยิ่งกว่าเมื่อกี้สินะ ดีใจที่นายชอบ ใช่แล้ว เธอคืออัจฉริยะ ขอบคุณ
Cool.
ฉันหิวมากเลยอะ ฉันก็เหมือนกัน
Oh.
ว้าว ฉันได้พิซซ่าหวานๆ สวยจังเลย เห็นด้วย แล้วฉันมีอะไรอะ โอ้ไม่นะ พิซซ่ามีทั้งพริกแล้วก็ผัก น่าขยะแขยงอะ ถ้างั้นฉันจะเริ่มก่อน
Cool.
อืม กลิ่นหอมน่ากิน ลิลลี่เป็นอะไรไปล่ะ ทำไมต้องเศร้า อยากกินไหม แน่นอนขอบคุณนะ ฉันแค่ล้อเล่น แน่นอนฉันไม่ให้หรอก อืม นี่มันอร่อยเหลือเชื่อเลย เลวร้ายเลวร้ายที่สุด โอ๊ย ฉันรู้สึกจะอ้วก ส่วนพิซซ่าของฉันวิเศษมากๆ โอ๊ย ฉันไม่อยากจะกินเลย แต่ว่า challenge ก็คือ challenge อืม หมดแล้ว ฉันกินหมดจริงๆ นายโชคดี